ยินดีต้อนรับสู่รายการ World History เรือดำน้ำลำแรกของโลกถูกสร้างขึ้น โดยนักต่อเรือชาวดัตช์ชื่อว่าคอร์เนลิส เดโรบเบน เรือดำน้ำลำนี้ จึงมีชื่อว่าเดโรบเบนประกอบขึ้นด้วยไม้ และมีไม้พายยื่นออกมาจากลำตัวเรือ เพื่อให้เรือดำน้ำนี้เคลื่อนที่ได้ โดยการใช้แรงคนในการพายเรือดำน้ำลำนี้ จึงเคลื่อนที่ใต้น้ำได้ในระยะทางสั้นๆ ลูกเรือประกอบด้วยฝีพาย 12 นายและนายทหารควบคุมเรือ 3 นายทำการทดลองดำน้ำครั้งแรกที่แม่น้ำเทมส์ ประเทศอังกฤษ ในปีคริสต์ศักราช 1620 ตาม พระบัญชาของกษัตริย์ เจมส์ที่ 1 แห่งประเทศอังกฤษ มีบันทึกระบุว่าเรือดำน้ำเดโรบเบนสามารถดำน้ำได้ลึก 4-5 เมตรนานนับชั่วโมง แต่การพัฒนาเรือดำน้ำลำนี้ก็ต้องหยุดชะงักไปเนื่องจากว่าคอร์เนลิส เดโรบเบนเสียชีวิตเรือดำน้ำที่สามารถจมเรือข้าศึกได้เป็นลำแรกของโลก คือเรือดำน้ำฮันลีถูกออกแบบและสร้างโดยวิศวกรนามว่าโฮเรซ ลอสันฮันลี มีความยาว 12 เมตร ขับเคลื่อนโดยใช้แรงคนในการปั่นเฟืองหมุนใบจากเรือ ในการทดสอบครั้งแรก สามารถจมเรือท้องแบนขนถ่านหินได้ จึงได้นำเข้าสู่สมรภูมิรบแต่ยังไม่ได้ทันใช้งาน กลับเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึง 2 ครั้ง ทั้ง 2 ครั้งที่คราชีวิตลูกเรือไป 13 คน แต่ด้วยความจำเป็นในสงครามที่ต้องใช้เรือดำน้ำลำนี้ให้ได้ ในอ่าวชานสตันร้อยโทจอร์จอีริกสัน รับสมัครลูกเรือ 7 คนนำเรือดำน้ำฮันลี มุ่งเป้าไปยังเรือฮูซาซาโทนิก เรือรบไม้ที่จอดปิดอ่าวอยู่ เรือดำน้ำฮันลีเข้าโจมตีโดยการพุ่งเข้าชน ฝังระเบิดและถอยออกมา หลังการโจมตี เรือฮันลีก็ได้หายสาบสูญไปจนวันที่ 8 สิงหาคมปีคริสต์ศักราช 2000 ได้มีการกู้ซากเรือดำน้ำลำนี้ขึ้นมาได้จากบริเวณอ่าวชานสตันไม่ไกลจากจุดที่เรือฮูซาซาโทนิกถูกโจมตีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของโลก คือ USS Nautilus ซึ่งเป็นเรือดำน้ำของราชนาวีอเมริกันออกดำดิ่งสู่ใต้น้ำแข็ง อาร์กติกบริเวณขั้วโลกเหนือ ผู้บังคับการเรือวิลเลียม แซนเดอร์สันพร้อมลูกเรือ 116 นาย เรือดำน้ำนอติลุส ใช้เวลา 96 ชั่วโมง เดินทางเป็นระยะทางกว่า 2,945 กิโลเมตร ดำดิ่งอยู่ใต้น้ำแข็ง และไปโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้งที่เกาะกรีนแลนด์ ถือได้ว่าเป็นเรือดำน้ำลำแรกของโลกที่สามารถดำผ่านขั้วโลกเหนือได้สำเร็จ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ